นี่ ต้องมีเวลามา
ต้องมีใช่ไหม
ส่งอันนี้ให้แกดูเลยเด้อ
เป็นไงไหม darling โอเคไหม
โอเค
โอเค
สามีอาจารย์แดง
ถ้าเราไม่เปิดประปาเราก็เปิดน้ำบาดาลเอา
อ๋อเนี่ยค่ะ อ๋อโซลาร์เซลล์อ๋อ
โซลาร์เซลล์ อันนี้ของรัฐบาล
อ้าวเหรอคะ
ค่ะ เราขอจากรัฐบาล
อ๋อ อ๋อขอจากรัฐบาลเลย
ใช่
อันนี้เราต้องจ่ายตังค์ไหมคะ
ไม่จ่ายค่ะ
อ๋อทางรัฐบาลสนับสนุนคือช่วยเหลือ
ค่ะ อันไหน
หมายถึงโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ค่ะฟรีหมดเลย
อ๋อ เหรอ
แต่เราเจาะน้ำเอง
อืมเจาะน้ำเอง ตรงนี้เนื้อที่ประมาณกี่ไร่อะคะ
แล้วที่เราทำปลูกไผ่ทั้งหมดนี้6 ไร่
อ๋อ6 ไร่ โหนี่ พี่ระดาลงทุนไปเท่าไหร่คะเนี่ยทำ
โอ้น้องชายก็เป็นคนลงทุนค่ะ
อ๋อเหรอคะแล้วเนี่ยทำแบบนี้ด้วยหมดเลยเนี่ย
ไหน
หุยน้องชายเก่งมากอะ
ค่ะ
ไม่ทำเป็นภูเขาด้วยอะ
ใช่
แต่ก่อนเป็นทุ่งนาเหมือนกันกับที่
แต่ก่อนเป็นทุ่งนาธรรมดาอย่างนี้แหละ
ทุ่งนาแบบนี้เลย
ใช่
โอ้
เป็นทุ่งนา
แล้วน้องชายเขาจบอะไรมาคะเขาถึงมี
ไปจบ
จบกฎหมาย
กฎหมายจะมาทำเกษตร
แต่มาทำเกษตร
ไอ้ยะ
จบกฎหมายแต่มาทำเกษตรเขารักเกษตร
โอ้ ไอ้ยะ
เดี๋ยวจะได้รู้จักน้องเล็กชื่อน้องเล็ก
เดี๋ยวแกไปนู่นแหละไปบ้านแมมตลอดเรื่อยๆ
อ๋อเหรอคะ
ไปบ้านอาจารย์เพิ่มด้วย คราวที่แล้วเราไปเจอที่วันคริสต์มาสอาจารย์เพิ่มอ่ะ
อ๋อ
วันคริสต์มาสน้องเล็กก็ไปแต่เราไม่ได้สนใจไง
ใช่มันเล็กก็ไป
อ๋อค่ะ อ๋อ โอ้โห
เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตรงนู้นมีสระปลาอีกสระหนึ่ง
อ๋อ โอ้โหเดี๋ยวชมตรงนี้แป๊บหนึ่ง
จ้ะ
ตรงนี้คือ คุณอาเล่งขามาที่นี่ค่ะคำเฮีย โอ้โหเข้าใจแฮะ ทำเป็นหินน่ะแบบดู
อันนี้ก็ถ้าใครจะนั่งทานกาแฟ
My God
ตรงนั้นก็ได้ ก็เดินออกไปนั่งทานกาแฟเช้า
อ๋อชิวๆตรงนี้ก็คือบ้านพักเหมือน
อี
บ้านดิน
กัน
ค่ะพักได้
คุณอาลิงเข้าไป
เข้ามาข้างในเลย
look inside
เข้าทะลุบ้านหินเลยไว้บ้านดินเลย
อ๋อเหรอคะ
แบบนี้บ้านดิน แต่ก่อนพ่อพักอยู่นี่แหละ
อ๋อนี่บ้านดิน
อันนี้เอาดินมาทำ
อ๋อเหรอคะ
ดินทั้งหมดเลย
Oh my god อ๋อนี่ทำกับดินใช่ไหมคะ
ทำกับดิน
ดินเหมือนที่เขาไปทำอิฐอะนะ
ใช่
ใช่ดินนี้ตรงนี้แหละเอาดินตรงนี้แหละ
เอาดินตรงนี้แหละมาทำเรามาผสมแกลบผสมอะไรแล้วก็เหยียบ
อ๋อเหรอคะ อ่าฮะ
เนี่ยจ้า
ใช่ darling โอ้โห
ก็เอาดินที่นาที่สวนทำก็ได้บ้านดิน
อืม อ๋อนี่ก็เอาที่นอนมาวางก็นอนได้
ใช่
ใช่
เลย
ใช่ที่นอนมาก็
เอาที่นอนมาวางก็ได้
โอ้โห
นี่เอาขวดใส่
เทคนิค อ๋อ
ดีมาก
สวยค่ะนี่ ออกมาตรงนี้นี่ค่ะที่นั่งชิวๆค่ะ โอ้โหสีสุดยอดจ้าบอ่ะ สุดยอดจ้าบเลย darling sit สิ
นั่ งดูปลา
ต้องดูปลา
นั่นไงแอนเย
เนี่ย
่
เย่
เย่
<laughs> เย่
เชิญครับ
นั่นแหละ
เนี่ยเด็กๆมันมาเล่นน้ำมันมานั่งเล่น
ซิ โอ้โห สวยมากค่ะเย้โอ้โหสวยจริงๆค่ะ ตรงนี้ก็โอ้โห
พาไปนั่งทานกาแฟตอนเช้าๆถ้าเกิดว่าไม่เปิดน้ำลงในนี้เราก็เอาน้ำลงน้ำตก
อ๋อโอ้โห ไอเดียสุดยอด
ลงไปตรงน้ำตกให้เด็กเล่น
นี่ค่ะ มีการไปนั่งตรงโน้นนะคะนี่ค่ะดื่มกาแฟโอ้โหชิวๆนี่ค่ะเราก็กำลังจะกลับแล้วค่ะได้เวลาเดินกลับ
น้ำ
เราจะกลับบ้านสวนทรงรักแล้วค่ะ พี่ระดาเอาใหม่ค่ะ คุณสามีขา เรากำลังจะกลับบ้านสวนแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้
ค่ะ
เวลาที่เราจะกลับบ้านแล้วก็โอกาสหน้าค่อยมาเที่ยวชมสวนไผ่กิมซุงอีกนะคะ
โอเคค่ะ
มะละกอไหมผมจะเก็บให้
บ้าน มีแล้วค่ะคุณป๋า
มีแล้วค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ
ก็ สวนเราก็มี
นี่ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นก็ไอ้ดู เก้าช่อทำไม
วันนี้เราพามาชมสวน อินทผลัมของคุณพ่อค่ะพาสเตอร์ที่ นิคมซอย2นะคะ นี่ค่ะ อะไรนะพ่อ นี่ค่ะต้นอินทผลัมออกดอกอีกแล้วค่ะ อุ้ยสวยงามมากเลย
อ๋อต้องไปดูในแท็บเล็ตใช่ป่ะ
อินทผลัม นี่ค่ะ พี่นกขอโทษค่ะ
ที่ของอาจารย์ก็ถึง
นี่ค่ะ ว้าว นี่คือดอกของเขา
อ๋อ คือว่าตอนเนี้ยไอ้
ดอกค่ะ ตรงนี้ค่ะ
เครื่องที่พี่เปิดบัญชีกับ
ว้าวออกดอกอีกแล้ว
มันนุ่นออกตั้งเก้าช่อ
อาจารย์แดงคะไหนคะที่ไหนคะ
นู่นริมตอนนี้มันแค่ตัวอ่อน ยอดอ่อน
นี่หนูถ่ายวิดีโออยู่นะคะคุณหมอนามูตื่นเต้นไหมคะ
นู่นแหละเดือน
นี่ค่ะ อุมะนาว
กรกฎานู่นแหละ
นี่ค่ะ
คุณเลี้ยงเอามะนาวไหม
ได้ค่ะแม่ได้ค่ะเก็บเลยค่ะแม่ขอบคุณค่ะ หูต้นอินทผลัมพ่อสวยมาก
เพราะพี่มีบัญชีอันนี้
โอ้
อันนี้จันทร์สุดท้าย
โหพ่องามมากเลยอะ
ถ้าไม่มี
โหปีนี้ดกมากเลย
เขาเรียกจันทร์
คุณพ่ออธิบายหน่อยสิคะได้กี่จันคะปีนี้ต้นนี้
ต้นนี้ปีที่แล้วไม่ได้เลยเพราะว่าต้นไม้ปกคลุมหมดเลย
อ๋อเหรอคะ
แล้วเขาก็เลยจะตายแล้ว
อ๋อ
มันไม่โดนแดด
พอปีนี้เราก็ทำลายต้นไม้ออก
อ๋อ อ๋อคือตกแต่ง
ใช่เดี๋ยวนี้ได้9 จันทร์ครับ
ว้าว
9 จันทร์
โอ้โหสุดยอดมากอันนี้พันธุ์อะไรคะพ่อ บาฮีเหรอคะ
ยังไม่รู้น่าจะเป็นอเมริกาหารหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อไม่ใช่บาฮีเนาะ
ไม่ครับไปที่เคยต้นนั้น
อ๋อต้นนั้นใช่ไหมคะ โหสวยมากค่ะ เฮ้ยดกมากเลย
มีดอกไม้สีชมพูด้วย
ไหนคะสีชมพูที่ไหนลูก
น่าจะได้อยู่ที่สัก
อ๋อมันจะออกแดงๆหน่อยค่ะคนสวย
2โล
อืม
มันก็
2 9
เพื่อนครับแล้วอันนี้
พยุงครับ
พยุงนะ
โอ้สวยมาก
นี่คุณนง
ขา
นี่ต้นพยุงคือไม้ป่าที่คุยกันเมื่อกี้
โอเคได้
อันนี้อาจารย์ครับอันนี้ปลูกนานเท่าไหร่ครับ
โอ้โหลูกสาวผมนำมาปลูกเล่นๆ ไม่นาน
เหรอ
4 ปีได้ไหม
ยัง
ยังไม่ถึง4อะนะ
ประมาณสัก2 ปี
2 ปีคุณนงนี่
ไอ้ยะ
ขึ้นเร็วมากเพราะปลูกไม่เป็นเลย
โอเคดีมากเดี๋ยวจะไปปลูก
ปลูกทิ้งขว้างๆไม่ต้องรดน้ำ
นี่คือพยุงไทยใช่ไหม
โอเคได้เลย
เดี๋ยวก็มีพยุงเวียดนามมี
โอเค
พยุงเวียดนามมันเสี่ยงพ่อพยุงไทยนี่แหละดี
อะไรอีก
อืม
พยุงเวียดนามปลูกไป
พยุงไทยดีที่สุดใช่ไหม
มันไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นกระแสปั่นต้นกล้า
อืม
อันนี้พยุงไทยไม่ต้องกลัว
ว้าว โอ้อินทผลัมสวยมากๆเลยดาริ่ง โมนามูอยู่สิ
มันมากเกินไป
มานาก็เนี่ย
ใช่
flower
มาจากนี้อยู่ตรงนี้หนึ่งนะ
ว้าว
ตรงนั้นหนึ่ง
นี่สัก
สวยมากเลยค่ะ
ขอพ่อตัดออกนะ
พี่นงนี่สัก
จ๋า
มันกิน
อ๋ออันนี้ต้นสักใช่ไหมคะ
สักทอง
โอเคดีมาก
อินทผลัมผมไม่ได้เลยเพราะว่า
ต้นสักทองโอเค
พ่อกูกินหมดเลย
เดี๋ยวพี่จะเอาไปปลูกที่สวนใหญ่ ว้าว
ผมว่าพยุงชอบพยุงมากกว่า
สุดยอด